คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เลขเด็ดไทยรัฐ เดลินิวส์ บางกอกทูเดย์ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 สวัสดีครับ ปลาทูหวยเด็ดนะครับ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐงวดนี้มี 29768 จับคู่ 3 ตัวได้ 297 296 298 276 278 268 976 978 968 และ 768 2 ตัวจับคู่ได้ 29 27 26 28 97 96 98 76 78 และ 68 ครับ เดลินิวส์ งวดนี้มี 613 8459 เน้นๆ 6 กับ 8 จับคู่ 3 ตัวได้ 613 618 614 615 619 638 634 635 639 684 685 689 645 649 659 138 134 135 139 184 185 189 145 149 159 384 385 389 345 349 359 845 849 859 และ 459 ครับ 2 ตัวจับคู่ได้ 61 63 68 64 65 69 13 18 14 15 19 38 34 35 39 84 85 89 45 49 และ 59 ครับ
อันนี้นะครับของหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ งวดนี้มี 8374416 จับคู่ 2 ตัวได้ 83 87 84 81 86 37 34 31 36 74 71 76 44 41 46 และ 16 ครับ 3 ตัวจับคู่ได้ 837 834 831 836 874 871 876 844 841 846 816 374 371 376 344 341 346 316 744 741 746 716 441 446 และ 416 ครับ เลข 2 ตัวที่เหมือนกัน 2-3 ฉบับมี 61 13 34 63 18 68 64 84 69 38 89 76 78 และ 14 เลข 3 ตัวที่เหมือนกัน 2-3 ฉบับมี 613 634 618 614 684 138 134 638 689 184 384 และ 416 ครับ เลขที่เหมือนกันทั้ง 3 ฉบับมี 86 และ 68 ครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตาม คลิปนี้ปลาทูเด็ดก็จบลงแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ